สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง Google Beer Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะสุ่มทีมไต่แรงนะครับ ตรงนี้เซต skill ที่ผมจะเอาไปก็คือ นี่ครับเซต skill ตัวช้านะครับ แบบว่าวิ่งเข้าช้าได้เลยนะครับ เซต skill แรกครับ ตัวกดใช้ครับทัศยะ ต่อไปเป็นโจเซฟนะครับ แล้วก็เป็นซานิครับ แล้วก็อันโตนิโอ ระดับ skill นักแข่งนะครับเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ เราไปดูกันเลยครับ
Yes, sir.
นี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอะไรครับเนี่ยเฟซาชอบเลย เคยเปิด ตอนนี้ก็จะไปลองเล่นถูกก่อนดูนะว่า ปรับให้มัน การอะไรมันใช้ได้ใช้ดี แล้วยังไงเหมือนจะปรับมาให้แต่ว่ามัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
รู้เลยอะ ของยาก เพื่อนโอ้ยาก โดด
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
เพื่อนเราอยู่ สั่ง ช้าได้ ว่า อยากรู้ โอ้คนยังเยอะ ตอนนี้เราต้องหาทุกคนนะ หาพวกปืนเลย โอ้โห ปืนก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอาเพื่อนแย่งปืนผมโอ้ ไม่เป็นไรเรามีปืนเรา ก็น่าจะรอดอยู่แหละ ตอนนี้ผมขึ้นตรงนี้ก่อนดีกว่า ได้ตะขบสี่อยู่แล้ว มาเลยครับฟาร์มาร์10อัปเกรดด้วย เฮ้ยทุกคนเหมือนจะมีคนมาแล้วหลังเต็นท์ ถ้าออกมา อะไรผมบอกเลยตายแน่ ผมดักอยู่ตรงนี้มันไม่เห็นผมเปล่า มาแล้วทุกคนเข้าเต็นท์ไปละ แต่มันก็ออกมาแล้วทุกคน นี่ไงมันออกมาแล้ว มันยิงเพื่อนผมทำไมเนี่ย ยิงเพื่อนผมเหรอ ดาวครับ ตอนนี้ดาวไปหนึ่งนะครับ โอ้ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
ขอบคุณนะ
ตายไปดิ โอ้ย ของดีน่ะ
skill cooldown อยู่
ของดีอยู่นะ
skill cooldown อยู่
เล่นฟาร์มาดีกว่า มีแม็กลั่นด้วย เฮ้ย วงฟ้าของดีจริง คนหมดแล้วเหรอ น่าจะยังได้ยินเสียงปืนอยู่
skill cooldown อยู่
โอ้ผมได้ทองยาวช่วงนี้ผมเล่นทองยาวไม่ค่อยเก่งเลยดิ เรียกว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเลยแหละ ไม่ค่อยถนัดนะช่วงนี้ ซองควงกับตัวก้นยังว่าผมยิงคนตายแต่ซองยาวผมยิงคนไม่ค่อยตาย เอาคนตรงเพื่อนมีตัว เพื่อนมีตัวแต่ตรงผมไม่มีหรือเปล่า หรืออาจจะมี
ไปตรงนั้น
แต่ตรงเพื่อนมีตัว 100% เพราะว่าเมื่อกี้เขามี รอยเท้านะครับสีแดง แสดงว่ามีคนนะ เอาไม่ต้องหาที่ไหนไกลเลยอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงทุกคน อยู่หลังไอ้วอล ปล่อยวอลให้หายนะเอาหาย นี่ไงอยู่ป้อมไม่เห็น โดนหัวนะครับ แต่ไม่ตาย อุ๊ย เหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่ตี้เหล่านะครับ ยามี9กล่องปั๊มยาก่อน ตัวพวกมันเจ็บมากนะ เราจะหย่อนระเบิดเข้าไป
Team Wipeout.
เอาตายเฮ้ยโอ้โห ผมแม่นเกิน
ช่วยด้วย
ผมงงเลย เอ้าเฮ้ย มันฆ่าเพื่อนผมทำไมอ่ะ ยิง ไม่โดนอยู่นะโดน โดนนะโดนนะ อุ้ย กระสุนหมดแล้ว เพื่อนสวย ซ้ายหนึ่งครับ
Team Wipeout.
แตก โอ้โห กับยอดทุกคน ผมตั้งกับระเบิดไว้มันไม่ไปเหยียบเลยอะโอ้ ตั้งไว้เสียของจัดอะ เสียของสุดอะ อุตส่าห์ตั้งไว้ให้ไม่ไปเหยียบโต้ ตั้งไว้ทำไมวะเนี่ย ทุกคนดูดิไม่ไปเหยียบกันรู้เลยผมอะตั้งเสียของมากเลยอะ ผมนึกว่ามันจะมาอุ้ยสองคน ขอเล่นหน่อยละกัน ตก คิวได้4คิวแล้ว สบายแล้วคิวได้4คิว เฮ้ยทุกคนโทก้อน มา skin ใหม่ด้วย skin แจกฟรีนะรับได้ ผมบอกเลย ตึงแน่นอน
ของอยู่นี่
อะไรใครของอยู่นี่ mark เลยฮะ อะไรไม่รู้ระเบิดตั้งกับระเบิดทำไมเยอะแยะเนี่ย เหมือนผมเลยอะ โอ้โห ว่าอยู่อะไรคุ้นๆ อยู่ไหน นี่เหรอ ดาวครับ ก็ใช้ได้
Dominating.
ถือว่ายังใช้ได้นะ ไม่แย่มากนะครับคนถึงจะเหลือ9นัดแต่ก็ยิงคนตาย ภายในเซตเดียว ถ้าผมไม่ยิงว่าวนะภายในเซตเดียวแน่นอน แล้วของเขาดีจัดเขาได้ก่อ4แล้วเขาได้ A124 มาด้วย ชิวๆเลยผม ครับแต่เรายังไม่ขยับดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็ตามเพื่อนไปตึงๆ กระโดดเล่นทำไมไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้กระสุนนี่มันมีน้อยอ่ะ หายากจริง อัตโนมัติไม่เอา คิดถึงด้วย ข้างล่างคืออะไรที่ดูสิ โอ้ของกากๆนี่น่า ผมจะกระโดดขึ้นนี้โอเค ยามี7กล่องไม่เก็บดีกว่า ยาเยอะไม่ค่อยได้ใช้ ยาใหญ่อีก3 เพื่อนอยู่ข้างหลังผมนะ ผมว่าถ้าผมเข้าลงกันตรงนี้คนน่าจะเยอะนะผมก็เลยคิดว่าผมไม่เข้าดีกว่าครับ เก็บระเบิดมือมาได้อีกแล้ว เป็นยิงตะขอไม่เอาดีกว่าอันนี้สำคัญกว่า ยิงคนตายไปแล้ว โอ้โหก้อนเกลื่อนแมปเลยนะ โรคระบาดโทก้อนปะเนี่ย ที่สลิงโหนทำไมเพื่อนงงก็เขียวเขียวอยู่ตรงนั้นอะ โอ้โห เอานี่ดีกว่ากระสุนเยอะกว่า อะไรอะไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เข้าวงเขียวเลยดีกว่า เดี๋ยวผมแคมป์รอเพื่อนดีกว่า เพื่อนน่าจะยังไม่มานะ โอ้โหเพื่อนไปอยู่ตรงนู้นแหละ ผมมารอที่โขดหินคนเล่นจะมีคนไหม ล่าสุดเพื่อนไม่เปิดใครแล้วเนี่ย ผมยังไม่เห็นใครเลยเพื่อนยิงใครวะ ปล่อยเพื่อนนะครับ เราจะอยู่คนละเมืองแล้วกัน เขาอยู่แถวนี้ดีกว่านะคนว่า โอ้เพื่อนยิงปืนไกลมาก ทุกคนตรงนี้เนี่ย ทำไม skill ผมกดใช้วะ ไม่มีอะไรหรอก skill ไม่รู้เป็นไรนะ ผมเดินอยู่เฉยๆมันก็กดใจแทน ผมงงเลยผมโดนครูเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้ว skill ก็มี cooldown ผมก็เสีย cooldown ฟรีดิ อะไรแล้วเนี่ย เป็นเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ขึ้นมาที่โรงกลั่นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้ผมเจอคน เพื่อนยิงดาวแล้วโอ้โห ตกใจหมดเลย ได้เหรียญฟรี แล้วผมจะขึ้นมาบนโรงกันทำไมวะเนี่ยผมก็เห็นวงสีเขียวอยู่ตรงนั้นนี่ว่า อะไรของผมวะทุกคน เอ๊ะเหมือนตรงแถวนั้นจะมีคนบวกกัน ต้องไปดูก่อน ภาษาอะไรครับเนี่ยคนบวกกัน เอ๊ะ เพื่อนมีรอยเท้านะครับเหมือนตรงเพื่อนจะมีคนด้วยนะ เหลือน้อยแล้วโอ้ยแล้วใครครับน่ะ ทำไมยิงแรงจังอ่ะ โอ้จะตาย เขายิงแรงเกิน ตอนนี้เหลือ3คนแล้วนะครับ โอ้จัดช็อตนี้ เอาหนึ่งครับ
Unstoppable!
เพื่อนโดนจากไหนอะ
ขอบคุณนะ
ชุบเพื่อนก่อนนะครับ นี่มีของนี้แค่ โอ้เพิ่งได้เล่นท้ายเกม ของ33เพิ่งได้เล่นท้ายเกมอุ้ยตกใจเพื่อน โอ้โหตกใจเพื่อนหมดเลยน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ วงจบตรงไหนแค่นั้นแหละ วงจบข้างล่างนี่ผมซวย โดนใคร ผมโดนแบบนี้ เอาไม่โดน ตาย เอาที่หนึ่งเฉยทุกคน โอ้โห สุดท้ายกระโดดป่าที่หนึ่งเฉยงงเลย อะไรครับเนี่ย เอ้า แล้วเนี่ยเอ้าผมขึ้น Elite Heroic เฉยเลย โอ้โหผมงงเลยที่หนึ่งแล้วผมขึ้น Elite Heroic เฉย โอ้โห
That's right. You think you can take me?
โคตร ตึงอ่ะ 7 kill นะ
You can't!
เยอะเลยแหละ โอเคครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ การเล่น skill ตัวชาร์จของผม ถือว่าดีเลยครับได้ที่หนึ่งมาด้วยได้ตั้ง7 kill แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ